สวัสดีค่ะ วันนี้Sribal Channel นะคะ มากันแบบหิวหิวเลยค่ะ เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ดูสิโอ้โห ชามเบ้อเร่อเลย ได้เวลาทานก๋วยเตี๋ยวหมูกันแล้วทุกอย่างหมูหมดค่ะ หมูหมูหมู ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูแดง แคบหมู ลูกชิ้นหมู อย่างนะคะวันนี้ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้ทานแบบนี้มานานแล้วนะคะ วันนี้หิวมากเลยต้องเรียกป๊อกป๊อกจักหน่อย ผ่านหน้าบ้านทุกวัน วันนี้จัดไปค่ะ ก้มหน้าก้มตาทาน <laughs> โอ้โห มาแบบหิวจริงๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก ไม่ได้ทานแบบนี้มานานแล้วค่ะ ได้อรรถรสมากค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่หิวนะคะ รีบจัดเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามลั่น ชามใหญ่ๆ 40 บาทได้อรรถรสมากค่ะ เครื่องปรุงครบชุด รสชาติอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวทุกชามอยู่ที่น้ำนะคะ อยู่ที่เราปรุงด้วย อยู่ที่ความเข้มข้นของน้ำ เห็นไหมคะ โอ้ย มีแคบหมูด้วยค่ะ ทางเหนือเขาเรียกแคบหมูค่ะ นี่เขาใส่แคบหมูหนังหมู อร่อยค่ะ อร่อย มาทานกันนะคะ มาค่ะ มา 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 ดูความอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆ มีหมูแดงด้วย หลายอย่างนะคะ ครบเครื่อง 40 บาทเนี่ย ดูมีลูกชิ้นหมู ดูแคบหมูเยอะมากค่ะ หอมค่ะ แคบหมูนี่หอมกรอบ พอแคบหมูกรอบๆแล้วมาเจอน้ำนะคะ เขาจะนุ่มๆ แล้วเขาจะหอมกรุบๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ มีแคบหมูเห็นไหม มีหมูแดง 40 บาท อร่อยได้ทั้งวันค่ะ 40 บาท อิ่มท้องค่ะ มาทานกันนะคะ มาทานกันดูค่ะ หมูแดงเห็นไหม โอ้ อร่อยอร่อย สดน้ำแล้ว สดน้ำแล้ว เห็นไหม ทานผลไม้ตามเลยค่ะ มีกล้วย มีกล้วย วันนี้กล้วย1ผลค่ะ พอทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทานผลไม้ตาม เพื่อระบบย่อยนะคะ ทานน้ำเยอะๆค่ะ เพื่อระบบการย่อยของร่างกายนะคะ ทานน้ำตามเลย แล้วร่างกายเราจะดีสมบูรณ์ ระบบขับถ่ายระบบย่อยจะดีค่ะ ทานน้ำเยอะๆ มีผลไม้ตามด้วย ทานหมดชามเลยค่ะ <laughs> อย่าลืมติดตามSribal Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อิ่ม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 